บทที่ 66 อาการคลั่งรักเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ เจียนเย่ก็อึ้งไปเล็กน้อยเขารู้ว่าเล่ยงอหลีเป็นคนรักความสะอาดแต่ไม่มีใครบอกเขาว่าเขามีอาการรักความสะอาดแบบแปลกๆแบบนี้ด้วย แม้แต่คนติดตามของตัวเองไปนวดให้คนอื่นก็ไม่ได้ ช่างเถอะคุณชายที่รักความสะอาดก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปแค่หลอกเขาหน่อยก็พอ เจียนเย่ปลอบใจตัวเองในใจอย่างรวดเร็วเขาพูดว่าคุณชายจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้นวดให้คนเยอะแยะมากมายนักหรอกครับช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ผมเพิ่งจะนวดให้แค่คนเดียวเท่านั้นเองละมันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วด้วยครับ ในช่วง2 ปีสุดท้ายการนวดไม่ได้ช่วยเฉินอวีซูได้มากนักแล้วเฉินอวีซูก็ไม่ยอมให้เขานวดให้เขาอีกดังนั้นเจียนเย่จึงไม่ได้ทำแบบนี้มานานมากจริงๆเดิมทีคิดว่าอาการรักความสะอาดของเล่ยงอหลีจะดีขึ้นบ้างแต่ไม่คิดเลยว่า สีหน้าของเล่ยงอหลีกลับยิ่งดูแย่ลงไปอีก ในขณะเดียวกันลูกบอลกลมเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลก็ส่งเสียงดังขึ้นพร้อมกับเปล่งแสงสีแดงอ่อนๆออกมา ความสนใจของเจียนเย่ถูกดึงดูดไปเขาสอบถามด้วยความสงสัยคุณชายครับนี่คืออะไรครับ เล่ยงอหลีตอบอย่างไม่รู้ตัวมันคือเซโป6ที่ฉันพัฒนาขึ้นใหม่มันมีฟังก์ชันที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นและสามารถระบุได้โดยอัตโนมัติ จู่ๆเล่ยงอหลีก็หยุดพูดกลางคันแต่กลับมองเจียนเย่อย่างมีความหมายเจียนเย่เป็นอะไรไปอีกแล้วล่ะคุณชายผู้ยิ่งใหญ่ของเขา เขาเดิมทีคิดว่าเล่ยงอหลีอาการรักความสะอาดกำเริบแต่ไม่คิดเลยว่าสีหน้าของเล่ยงอหลีกลับดูแปลกไปเล็กน้อยและมองเจียนเย่ด้วยท่าทางที่อยากจะพูดอะไรแต่ก็พูดไม่ออก เซโป6เป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่แตกต่างจากรุ่น5ก่อนหน้านี้รุ่น5มีความสามารถที่แข็งแกร่งกว่า นั่นคือความสามารถในการจับอารมณ์ มันสามารถจับอารมณ์ของคนที่อยู่ใกล้ที่สุดได้และสำหรับความรักอารมณ์แบบนี้จะเปล่งแสงสีแดงออกมาและตอนที่เจียนเย่กำลังนวดให้เขาอยู่ผลการวิเคราะห์ที่เซโป6ให้มาก็คือสีแดง แล้วสิ่งนี้จะอธิบายอะไรได้อีกล่ะ เล่ยงอหลีมองเจียนเย่อย่างมีความหมายเดิมทีเขาคิดว่าความจงรักภักดีของเจียนเย่เป็นเพราะความสัมพันธ์ขององค์การเป็นคนติดตามเพราะใครก็ตามที่มายังเกาะแห่งความหวังต่างก็หวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่สีที่ออกมาเป็นสีแดงนั่นไม่ใช่สีของความจงรักภักดี นี่คือสีแห่งความรักแย่แล้วหวังไก่วนเจียแอบชอบตัวเองแต่ตัวเองเป็นผู้ชายแท้นะ เจียนเย่เห็นเขาไม่พูดอะไรก็ถามด้วยความสงสัยคุณชายครับ เล่ยงอหลีกลับมามีสติทันทีใบหน้าด้านข้างที่ปกติจะดูเย็นชาและเฉยเมยของเขาตอนนี้กลับดูมีความหมายเล็กน้อยเขากล่าวว่าทำไมคุณถึงต้องนวดให้คนอื่นมาก่อนด้วย เจียนเย่ตอบตามความจริง มีคนในครอบครัวของผมป่วยครับผมเลยเรียนรู้ด้วยตัวเองเพื่อดูแลพวกเขาครับ ครอบครัว เล่ยงอหลีจับคำสำคัญได้ หวังไก่วนเจียเห็นตัวเองเป็นครอบครัว เขาคิดกับตัวเองแบบนั้นจริงๆเหรอ ไม่ได้สิหวังไก่วนเจียเพิ่งอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง ควรตั้งใจเรียนให้ดีจะมัวแต่คิดเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้ยังไง เล่ยงอหลีรู้สึกว่าตัวเองจะต้องพูดคุยกับหวังไก่วนเจียให้เข้าใจ เมื่อเขากำลังจะอ้าปากพูด เจียนเย่ก็กล่าวว่า คุณชายครับไม่สบายมากเหรอครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้นวดให้ใครมานานมากแล้วเหมือนกันครับ งั้นขอมาหาเวลาไปทดลองกับผู้ช่วยดูก่อนดีไหมครับ ไม่ได้ เล่ยงอหลีกล่าวโดยไม่ลังเล ห้ามไปหาเขา เจียนเย่ถามด้วยความสงสัย ทำไมครับ เล่ยงอหลีถูกถามจนพูดไม่ออก จริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เขารู้สึกแค่ว่าเรื่องราวระหว่างเจียนเย่กับเขาก่อนหน้านี้ เขาไม่ต้องการให้คนที่สองรู้สึกถึงความดีของเจียนเย่ได้ เมื่อเจียนเย่มองมาด้วยความสงสัย เล่ยงอหลีกล่าวอย่างเฉยเมย เขาเป็นคนรักความสะอาด เจียนเย่ คุณชายไม่ได้เป็นหรือไง ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ ผู้ช่วยที่เพิ่งจัดการเรื่องงานเสร็จก็เดินเข้ามา เขาถือเค้กเบต้าชิ้นเล็กสำหรับเป็นอาหารเย็นอยู่ในมือ เขากินไปพลางยืนอยู่หน้าประตูกระจกแล้วพูดว่า คุณชายครับวันนี้ผมจัดการเรื่องเสร็จหมดแล้ว งั้นผมกลับก่อนนะครับ เค้กเบต้ามีไส้ไหลออกมาและอาจจะหยดใส่ได้ซึ่งทำให้หลายคนที่รักความสะอาดจะไม่เลือกเค้กชนิดนี้ เจียนเย่มองเขาเดินเข้ามาแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ผู้ช่วยครับคุณชายไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนรักความสะอาดเหรอครับ ผู้ช่วยตกตะลึง ให้ตายเถอะ เขาเป็นแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้ช่วยกำลังจะโต้แย้งแต่จู่ๆก็สบตากับเล่ยงอหลีที่มองมาอย่างเย็นชาจากด้านหลังเจียนเย่ เขาก็เงียบไปชั่วขณะแล้วก็อืมจากนั้นหัวเราะแห้งๆใช่ครับผมลืมไปเลยจริงๆแล้วเค้กนี้ผมไม่ได้กินหรอกครับ ผมเก็บได้ข้างทางตอนนี้ผมจะเอาไปทิ้งแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว555เจียนเย่ เล่ยงอหลี เมื่อเห็นด้านหลังของผู้ช่วยที่วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ผู้ชมในห้องไลฟอร์ก็หัวเราะ หืม 555 เรื่องรักความสะอาดนี่ลืมกันได้ด้วยเหรอ ไม่น่าฉันว่ามันไม่น่าเชื่อเกินไปแล้ว ฉันเพิ่งเคยเห็นเล่ยงอหลีคุยกับคนอื่นเยอะขนาดนี้ คนติดตามคนก่อนๆส่วนใหญ่ไม่มีชีวิตอยู่รอดจนได้พบเล่ยงอหลีด้วยซ้ำ คนที่รอดก็ไม่ได้เป็นคนติดตามของเขา ผู้หญิงที่เป็นนางเอกพูดกับเขายังไม่เยอะเท่าคุณหวังไก่วนเจียเลย 555 สตรีมเมอร์ที่ได้รับบทเป็นนางเอกตอนนี้คงกำลังสงสัยในชีวิตตัวเองอยู่แน่ๆ รอดูภารกิจหลักว่าจะช่วยให้เธอกลับมาได้ไหม ผู้ชมในห้องไลฟอร์กำลังถกเถียงกัน เจียนเย่ไม่ได้คิดอะไรมากหลังจากนวดให้เล่ยงอหลีเสร็จเดิมทีเขาตั้งใจจะหาข้ออ้างที่จะอยู่ต่อในอาคารทดลอง แต่ไม่คาดคิดเลยว่า เล่ยงอหลีได้รับข้อความอะไรบางอย่าง ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเร่งด่วนคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยแล้วเขาก็พูดกับเจียนเย่ ฉันมีเรื่องต้องไปทำ2 วันนี้จะไม่อยู่ที่เกาะ เล่ยงอหลีสามารถออกจากเกาะแห่งความหวังได้ด้วยเหรอ เจียนเย่เพิ่งจะรู้เป็นครั้งแรกกว่าเขามีอำนาจมากขนาดนี้ เพราะเท่าที่เขารับรู้มาตลอดดูเหมือนนักเรียนหลายคนอยากออกจากเกาะแห่งความหวัง แต่มีน้อยคนนักที่จะทำได้ ความคิดในใจของเขาแล่นอย่างรวดเร็ว แต่เจียนเย่ก็ยังคงพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและเรียบร้อย ได้ครับคุณชาย เล่ยงอหลีพยักหน้าแล้วหันหลังเดินไป แต่เดินไปได้2 ก้าวก็หันกลับมามองเขา รูปร่างของชายหนุ่มสูงใหญ่และหล่อเหลา เมื่อเขาก้มลงมองเขาก็ยังมีความกดดันเล็กน้อย ทำให้เจียนเย่ใจเต้นแรงเกิดอะไรขึ้นคุณชายรู้แล้วหรือว่าเขาต้องการที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อใช้เขาเป็นเครื่องรางกันผี แต่ก่อนที่เจียนเย่จะทันได้คิด เขาก็ได้ยินเล่ยงอหลีเปิดปากพูด ช่วงที่ฉันไม่อยู่2 วันนี้ห้ามไปหาผู้ช่วยเพื่อฝึกมือเด็ดขาด เจียนเย่ ไม่นะคุณชายเขามีอาการอยากนวดให้คนอื่นไปทั่วขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากเล่ยงอหลีสั่งการเสร็จก็จากไป อาคารทดลองก็ว่างเปล่าทันทีที่เขาจากไป เมื่อเล่ยงอหลีไม่อยู่ผลการไล่ผีก็เท่ากับไม่มี เจียนเย่ก็ลุกขึ้นยืนตรงไปที่หอพักนักเรียน หอพักยังคงเงียบสงบเหมือนเดิมเมื่อเขากลับมาถึงห้องพักก็เห็นลั่วหนิงเพิ่งตักน้ำกลับมา เขาทักทายอย่างกระตือรือร้น คุณหวังกลับมาแล้ว วันนี้หอพักน้ำประปาหยุดไหลต้องไปตักน้ำที่ห้องน้ำผมกลัวว่าคุณจะกลับมาดึกเลยตักน้ำมาเผื่อเยอะหน่อยแบ่งให้คุณหน่อยนะ เจียนเย่กล่าว ไม่เป็นไรครับผมไปเองได้ ลั่วหนิงกล่าว ห้องน้ำอยู่ไกลจากที่นี่มากถ้าคุณไปตอนนี้ก็น่าจะตักน้ำไม่ได้แล้ว คุณเอาอ่างมาเดี๋ยวผมเทให้ เจียนเย่ก็พยักหน้า งั้นก็ได้ครับ เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธไปเสียทุกเรื่อง บางครั้งการทำตัวให้แตกต่างมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี เจียนเย่เปิดประตูห้องพักเอาอ่างจากอ่างล้างหน้าออกมาเมื่อออกมาลั่วหนิงก็ยังคงยืนอยู่หน้าประตู ไม่ได้พยายามที่จะเข้ามาดูเหมือนจะเป็นคนสุภาพและรู้จักขอบเขต เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องที่ดีที่ห่วงใยเพื่อนเท่านั้น เจียนเย่ยื่นอ่างให้เขาแล้วพูดว่า แค่นิดเดียวก็พอครับ ลั่วหนิงเทน้ำให้เขาอย่างใจกว้างครึ่งหนึ่ง ใบหน้าของเขายิ้มอย่างสดใส ไม่เป็นไรครับเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมีความลำบากก็ควรช่วยเหลือกัน เจียนเย่ก็ยิ้ม ดีครับ ดูเหมือนเป็นภาพเพื่อนร่วมชั้นที่รักใคร่กัน ผู้ชมในห้องไลฟ์ฟอร์เห็นแบบนี้ก็เริ่มกังวล ไม่น่าจะเชื่อจริงๆเหรอ สตรีมเมอร์อนาคตไกลทำไมถึงเชื่อพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่ล่ะ ก็ยังเป็นสตรีมเมอร์ใหม่ พูดตรงๆแผนหลอกลวงแบบนี้ผู้เล่นเก่าก็โดนหลอกได้ง่ายๆ หลังจากลั่วหนิงจากไปเจียนเย่ก็วางน้ำไว้ข้างๆเขาไปนั่งที่โซฟาแล้วหยิบเซโป5ที่เลอเองอหลีให้เขาออกมา ตอนนั้นเลอเองอหลีบอกให้เขาทิ้งของสิ่งนี้ไป แต่เขาก็ลืมจัดการเมื่อนำกลับมา วันนี้ที่เลยงอหลีเขาเพิ่งรู้ว่าของสิ่งนี้ยังมีฟังก์ชันบางอย่าง เจียนเย่กดปุ่มเปิดเครื่อง ลูกบอลกลมเล็กๆทั้งหมดก็สว่างขึ้นมีข้อความปรากฏขึ้นบนลูกบอลโปรดลงทะเบียนข้อมูลยืนยันตัวตนของคุณ ด้านล่างของลูกบอลกลมเล็กๆมีสัญลักษณ์เล็กๆที่สลักคำว่าเลยงอที่ไม่ชัดเจนนัก เจียนเย่ลังเลเล็กน้อย จริงๆแล้วเขาก็แค่ลองดูเขาจึงสแกนบัตรประจำตัวของตัวเองบัตรประจำตัวนี้สามารถใช้เข้าอาคารทดลองของเลยงอหลีได้ดังนั้นเขาจึงอยากรู้ว่าเขาจะมีสิทธิ์ไหม และหลังจากที่ลูกบอลกลมเล็กๆสแกนแสงสีแดงก็สว่างวาบแล้วแสดงข้อความอีกครั้งการยืนยันผ่านแล้ว เซโป5บินขึ้นไปในอากาศมีข้อความปรากฏขึ้นถามว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรตอนนี้ เจียนเย่ชี้ไปที่อ่างน้ำที่อยู่ไม่ไกลตรวจสอบคุณภาพน้ำในอ่างนั้นว่ามีปัญหาไหม เซโป5หมุนไปรอบๆแล้วก็บินไปอย่างเชื่อฟังมันหมุนไปรอบๆเหนืออ่างน้ำและในที่สุดก็รายงานอย่างช้าๆคุณภาพน้ำปกติ เจียนเย่พยักหน้าขอบคุณมากปิดเครื่องได้แล้วเซโป5ก็บินกลับไปที่โต๊ะอย่างช้าๆแล้วปิดลง ในขณะที่ผู้ชมในห้องไลฟ์ฟอร์คิดว่าเจียนเย่คงจะจบเพียงแค่นี้แต่เจียนเย่กลับพูดกับระบบโดยตรงแลกเปลี่ยนแป้งสาลีให้ฉันหน่อย ระบบคงไม่เคยได้ยินคำขอแบบนี้มันกล่าวว่าสตรีมเมอร์แน่ใจว่าจะแลกเปลี่ยนแป้งสาลีไหม เจียนเย่ตอบตกลงเขาพูดว่าไม่ต้องเยอะแค่นิดเดียวก็พอ ถึงแม้ระบบจะไม่เข้าใจแต่ก็เคารพการตัดสินใจ เจียนเย่ได้แป้งสาลีถุงเล็กๆเมื่อผู้ชมทุกคนสงสัยเขาก็เห็นเขาเปิดประตูห้องพักแล้วโรยแป้งสาลีที่ละเอียดมากๆที่หน้าประตูหลังจากทำทุกอย่างเสร็จเขาก็กลับเข้าไปในห้องพักเพื่อล้างหน้าอย่างสบายใจ แต่คืนนี้ก็ไม่ได้สงบสุข หลังจากเจียนเย่นอนหลับเขาก็ได้ยินเสียงคลืดคราดที่หน้าประตูพยายามจะเปิดประตูห้องของเขาเสียงนี้พูดตรงๆก็ไม่ดังมากนักแต่เขาเป็นคนนอนตื้น ถ้าเป็นเมื่อ 2-3 วันก่อนเจียนเย่คงจะรู้สึกรำคาญมาก แต่เขานอนหลับเต็มอิ่มในอาคารทดลองของคุณชายแล้วเมื่อวานเด็กผีมาแต่เขาก็นอนหลับไปได้เกือบครึ่งคืนดังนั้นการถูกรบกวนเล็กน้อยนี้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับของเขามากนัก เสียงที่หน้าประตูดังอยู่หลายชั่วโมงก่อนจะหยุดลง สุดท้ายก็จากไปอย่างจำใจเมื่อแน่ใจแล้วว่าเจียนเย่จะไม่ยอมออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น เจียนเย่ตื่นขึ้นมาล้างหน้าอย่างเรียบง่ายแล้วก็ออกไปข้างนอกไม่นานเขาก็เจอเพื่อนร่วมห้องที่ดีและกระตือรือร้นของเขาอย่างลั่วหนิง ลั่วหนิงทักทายเขาอย่างกระตือรือร้นคุณหวางอรุณสวัสดิ์เจียนเย่ยิ้มอรุณสวัสดิ์เช่นกันครับ ลั่วหนิงดูเหมือนจะสังเกตสีหน้าของเจียนเย่อย่างละเอียดพบว่าเขายังดูดีอยู่ก็กล่าวว่าเมื่อคืนคุณนอนหลับสบายไหมครับ เจียนเย่กล่าวก็โอเคครับแล้วคุณละนอนไม่สบายเหรอครับ ลั่วหนิงดูเหมือนจะกลัวเล็กน้อย เขากล่าวว่า ก็พอใช้ได้ครับแต่ผมได้ยินเสียงที่หน้าประตูห้องคุณอีกแล้ว พูดตรงๆผมกังวลจนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครคุณหวางครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆคุณย้ายมาอยู่กับผมดีไหมครับ เจียนเย่กล่าว ฟังดูเหมือนคนนั้นพุ่งเป้ามาที่ผมคนเดียวเลยนะครับ เขาไม่ไปที่หน้าประตูคนอื่นเหรอครับ ลั่วหนิงเห็นว่าเจียนเย่ดูเหมือนจะเริ่มกลัวแล้ว เพื่อที่จะทำให้เขากลัวมากขึ้น จึงพยักหน้า น่าจะใช่นะครับ เจียนเย่กล่าว ถ้าอย่างนั้นเรื่องก็ง่ายขึ้นแล้ว ผมคิดว่าผมไม่ควรย้ายไปอยู่กับคุณดีกว่านะครับ การอยู่กับคุณอาจจะอันตรายกว่า รอยยิ้มของลั่วหนิงแข็งค้างทันที เขากล่าวอย่างไม่พอใจเล็กน้อย คุณหวังผมเชิญคุณด้วยความหวังดีคุณหมายความว่ายังไงครับ เจียนเย่กล่าว คุณอยากรู้ไหมว่าคนที่อยู่หน้าประตูห้องผมคือใคร ลั่วหนิงพยักหน้า เมื่อวานผมโรยแป้งสาลีไว้ที่หน้าประตู เจียนเย่กล่าว ตอนเช้าผมเปิดประตูแป้งสาลีก็ถูกเหยียบแล้วคุณทายสิว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้แป้งสาลีพวกนั้นไปติดอยู่ที่รองเท้าของคุณ สีหน้าของลั่วหนิงแข็งค้างทันที นั่นคือความตกตะลึงและความไม่เชื่อ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเจียนเย่จะใช้วิธีนี้มาจับเขา นี่ไม่ใช่ผมหรอกครับ ลั่วหนิงรีบพูด เป็นไปได้ว่าคนนั้นเหยียบที่หน้าประตูคุณ แล้วก็มาที่หน้าประตูห้องผมแล้วทำแป้งร่วงลงมา เจียนเย่กล่าว ความเป็นไปได้นั้นก็มีครับดังนั้นเมื่อกี้ผมถึงถามคุณและคุณบอกผมว่าคนนั้นพุ่งเป้ามาที่ผมคนเดียว คนอื่นไม่มีสถานการณ์แบบนี้ หลังจากพูดจบ เจียนเย่ก็ยิ้มแล้วมองลั่วหนิงอย่างมีความสุข เขากล่าวว่า คุณลั่วคุณคิดว่าผมยังต้องสงสัยคนอื่นอีกไหมครับ ใบหน้าของลั่วหนิงก็ซีดเผือดสลับกับแดงก่ำ ดูน่าสนใจมาก ผู้ชมในห้องไลฟอร์ตื่นเต้น ให้ตายเถอะ ดูแล้วสะใจมาก สตรีมเมอร์คนนี้เจ๋งจริงๆ เขาก็เปิดเผยออกมาอย่างง่ายดายแบบนี้เลย แบบนี้จะไม่เป็นอันตรายเหรอ ตอบกลับคนที่อยู่ชั้นบนคุณคิดว่าถ้าไม่เปิดเผยอีกฝ่ายจะปล่อยคุณไปไหม ดินแดนจันทราก็ยังมีสตรีมเมอร์ที่มีฝีมืออยู่บ้างนะ เนื่องจากการกระทำของเจียนเย่ในครั้งนี้ทำให้ผู้ชมหลายคนที่เคยสงสัยในตัวเขาเริ่มเชื่อถือเขามากขึ้น ความนิยมในห้องไลฟอร์ก็เพิ่มขึ้น ระบบจำนวนผู้ชมในห้องไลฟอร์ตอนนี้ทะลุ 1,500 คนแล้วมี 157 คนที่บริจาค 70 Star Coin ให้กับห้องไลฟอร์ห้องไลฟอร์ได้รับโอกาสโปรโมท 24 ชั่วโมง โปรดสตรีมเมอร์พยายามต่อไป หลังจากเจียนเย่พูดจบสีหน้าของลั่วหนิงก็ดูไม่ดีแล้ว เขาคงคาดไม่ถึงว่าจะหาคำโกหกมาแก้ตัวได้ ก็ได้แต่กล่าวว่ามีคนใส่ร้ายผมครับในอนาคตคุณก็จะรู้เองว่าผมอยู่ข้างคุณ งั้นไว้ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ เจียนเย่กล่าว ผมเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น เขาแยกทางกับลั่วหนิงแล้วไปเข้าร่วมการประชุมเช้าก่อน การประชุมเช้าก็เป็นเนื้อหาเดิมๆในช่วงเช้าหัวหน้าห้องเริ่มรวบรวมเอกสารของนักเรียน เมื่อรวบรวมเสร็จหัวหน้าห้องก็ไปหาคุณชายสีต้าเฉิงเพื่อขออความดีความชอบ ส่วนงานหนักในการส่งเอกสารเขาก็มอบให้เจียนเย่ คุณเอาไปส่งที่ห้องพยาบาลของโรงเรียนได้เลย เจียนเย่กล่าว ได้ครับ เขายิ้มเยี่ยมไปเลยเดิมทีเขาก็แค่ต้องการส่งเอกสารเท่านั้น ไม่คิดว่าหัวหน้าห้องจะฉลาดขนาดนี้ มันง่ายดายจริงๆ หัวหน้าห้องกล่าว ไปเถอะ เขาก็ยิ้มเยี่ยมไปเลยเดิมทีเขากลัวว่าเจียนเย่จะมาแย่งคุณชายสีไปจากเขา ไม่คิดว่าเจียนเย่จะฉลาดขนาดนี้ เขาเองก็จะมีเวลาออกเดทอกับคุณชายสีมากขึ้น มันง่ายดายจริงๆ ทั้งสองฝ่ายต่างพอใจซึ่งกันและกัน เจียนเย่ก็ถือเอกสารของนักเรียนทั้งชั้นไปที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน อาคารห้องพยาบาลตั้งอยู่ที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของอาคารเรียน เป็นอาคารเดี่ยวเมื่อเจียนเย่ไปถึงก็เจอนักเรียนจำนวนมากที่มาส่งเอกสาร ตามชั้นเรียนของพวกคุณเอาไปวางบนชั้นด้านใน เจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลกล่าว อย่าจัดให้มันยุ่งเหยิงล่ะ เจียนเย่ก็เดินเข้าไปด้านใน ด้านในคือห้องเก็บเอกสารที่ใหญ่มาก ที่นี่เก็บเอกสารของชั้นเรียนต่างๆ ข้อมูลของนักเรียนใหม่ชั้นปีที่1ยังมีไม่มากนัก แต่ยิ่งมองเข้าไปด้านในข้อมูลบนชั้นวางต่างๆ ก็ยิ่งมีมากขึ้น เจียนเย่อยากจะเดินเข้าไปข้างในอีก วางเสร็จแล้วก็ออกไป เสียงของเจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลดังมาจากข้างนอก ห้ามอยู่นานในที่แห่งนี้ เจียนเย่ทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้แค่พยักหน้า ครับ เขากำลังจะเดินออกไป จู่ๆก็ได้ยินเสียงใสๆดังมาจากไม่ไกล สวัสดีค่ะนี่คือเอกสารของชั้นปีที่1ห้อง6ฉันมาส่งแทนหัวหน้าห้องของเราค่ะ เจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลก็ชี้ไปด้านใน เจียนเย่หันไปมองเด็กผู้หญิงที่พูด เมื่อเขาหันไปมองก็เห็นสร้อยข้อมือบนข้อมือของเธอ สร้อยข้อมือนี้ปกติมองไม่เห็นแต่จะปรากฏขึ้นเมื่อพบกับเพื่อนร่วมทีม เขาก้มลงมองข้อมือของตัวเองและแน่นอนว่าสร้อยข้อมือก็ปรากฏขึ้นด้วย ดวงตาทั้งสี่ประสานกัน ทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็เลื่อนสายตาออกไปอย่างไม่สนใจ หลังจากออกมาจากห้องพยาบาลเจียนเย่ก็เดินไปที่ห้องอ่านหนังสือเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลแซงทำเป็นกำลังทำการบ้าน และแน่นอน ไม่นานก็มีคนเดินมาดึงเก้าอี้ออกมาแล้วพูดว่า สวัสดีค่ะที่นี่มีคนนั่งไหมคะ เจียนเย่กล่าว ไม่มีครับเชิญนั่งเลยครับ เด็กผู้หญิงก็นั่งลงแล้วก็แซงทำเป็นกางหนังสือออก มองไปรอบๆจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในที่สุดก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา เธอตื่นเต้น คุณหวังไก่วนเจียใช่คุณไหมคะ เจียนเย่พยักหน้าเบาๆเขาพูดว่า คุณคือ ฉันคือเทียนเทียนค่ะ เด็กผู้หญิงกล่าว บทบาทที่ฉันสุ่มได้ในครั้งนี้คือ นักเรียนใหม่ชั้นปีที่1เป็นเพื่อนร่วมห้องและคนติดตามของนางเอก คุณไม่รู้หรอก2วันนี้เธอเอาแต่พูดเรื่องเป็นหนี้6ล้านสตาร์คอยอยู่ตลอด ไม่รู้ว่าไปเป็นหนี้ได้ยังไง เธอก็ไม่ยอมบอกไม่งั้นฉันคงเล่าเรื่องซุบซิบให้คุณฟังได้แล้ว เจียนเย่ เขาอาจจะรู้เรื่องซุบซิบนี้มากกว่าเธอ แต่ถ้าพูดออกมาโดยละเอียดก็คงจะไม่สนุกเท่าไหร่ เจียนเย่ไอเบาๆแล้วกล่าวว่ามีคุณเข้ามาคนเดียวเหรอ ฉันไม่รู้ค่ะเทียนเทียนโค้งหลังลงเธอพูดเบาๆดันเจี้ยนจะปกป้องข้อมูลของผู้เล่นใบหน้าของผู้เล่นแต่ละคนจะเปลี่ยนไปเมื่อฉันเข้ามาฉันกลัวมากเลยค่ะแต่ฉันคิดว่าถ้าคุณกับหลีเมื่องออยู่คนเดียวก็คงจะทำภารกิจให้สำเร็จได้ดีฉันไม่อยากให้พวกคุณปกป้องฉันตลอดไปดังนั้นฉันก็เลยอดทนไว้ค่ะ เจียนเย่ก็ยิ้มเขาพูดว่าคุณทำได้ดีมาโดยตลอดครับ ตาของเทียนเทียนแดงก่ำอีกครั้งเธอพูดว่ายังไงซะตอนนี้ทางฉันก็ยังโอเคอยู่ค่ะแล้วคุณหวังไก่วนเจียทางคุณเป็นยังไงบ้างคะ ความคืบหน้าไม่ค่อยราบรื่นนักเจียนเย่ถามภารกิจหลักของคุณคืออะไร เทียนเทียนรีบพูดภารกิจหลักของฉันคือตรวจสอบสาเหตุการตายของหัวหน้าห้องเรียนหลิวซวงซวงชั้นปีที่3ห้อง2และทำตามความปรารถนาของเธอค่ะ ก็ชั้นปีที่3ห้อง2เหรอ และภารกิจของเทียนเทียนก็ระบุชื่อคนอย่างชัดเจนทำไมภารกิจหลักของเขาถึงไม่มีล่ะ อาจเป็นเพราะความยากของดันเจี้ยนของผู้เล่นแต่ละคนแตกต่างกัน เจียนเย่รู้เรื่องนี้แล้วเขากล่าวว่าแล้วคุณตรวจสอบได้ยังไงบ้าง น่ากลัวมากค่ะเทียนเทียนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้2วันนี้ฉันหาโอกาสไปที่ชั้นปีที่3จนได้แต่ก็พบว่าหัวหน้าห้องเรียนคนปัจจุบันเป็นผู้ชายไม่มีคนชื่อหลิวซวงซวงเลยค่ะ เจียนเย่กล่าวผมก็ตรวจสอบแล้วครับภารกิจหลักของผมก็คล้ายกับของคุณเพียงแต่ผมตรวจสอบหัวหน้าห้องและสถานการณ์ก็เหมือนกับคุณเลย เทียนเทียนกล่าวหวังไก่วนเจียคุณคิดว่าชั้นเรียนอาจจะผิดหรือเปล่าทำไมหาไม่เจอทั้งสองคนเลย ไม่ผิดหรอกครับเจียนเย่กล่าวระบบไม่น่าจะเกิดข้อผิดพลาดระดับต่ำขนาดนี้ได้เราต้องหาโอกาสตรวจสอบห้องเก็บเอกสารของห้องพยาบาล เทียนเทียนรีบพูดวันนี้ฉันไปสำรวจมาแล้วถ้าใช้ความสามารถในการเคลื่อนย้ายของฉันเราสามารถเข้าไปได้ค่ะ เจียนเย่ส่ายหัวแล้วพูดว่าการเข้าไปไม่ใช่ปัญหาแต่การออกมาจะยากเกาะแห่งความหวังมีเทคโนโลยีที่แตกต่างจากหมู่บ้านว่านฝูหากถูกจับได้เมื่อออกมาเมื่อถูกหักคะแนนก็จะอันตรายมาก เทียนเทียนก็คิดถึงเรื่องนี้เธอเริ่มกังวลแล้วตอนนี้จะทำยังไงดีคะ พูดตามตรงเมื่อก่อนเธอรู้สึกว่าหมู่บ้านว่านฝูสิ้นหวังมากแล้ว แต่หลังจากออกจากดันเจี้ยนสำหรับมือใหม่เธอก็เข้าใจว่าอะไรคือความยากที่แท้จริงอะไรคือความสิ้นหวังที่แท้จริง ในขณะที่เธอกำลังกังวลเธอก็เงยหน้าขึ้นเจียนเย่มีสีหน้าสงบผมคิดวิธีได้แล้ว เทียนเทียนสงสัยวิธีอะไรคะคุณได้รับบัตรผ่านเหรอคะคุณได้ตำแหน่งผู้บริหารอะไรอีกแล้วเหรอคะหรือว่าการ์ดของคุณมีความสามารถใหม่ เจียนเย่ส่ายหัวไม่ใช่เลยครับเทียนเทียนคิดไม่ออกจริงๆเธอจึงกล่าวว่าแล้ววิธีอะไรคะ ในสภาพแวดล้อมที่สิ้นหวังและถูกล้อมรอบแบบนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยของห้องพยาบาลก็สมบูรณ์ขนาดนั้น คุณหวางไก่วนเจียจะยังมีวิธีอะไรได้อีก จะแงะกุญแจก็คงจะไม่ได้แล้วใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงต่อมา ที่หน้าประตูห้องพยาบาลมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นด้วยความเร่งรีบ คุณหมอคุณหมอ รีบมาช่วยคนหน่อยค่ะมีนักเรียนบาดเจ็บที่นี่ เร็วเข้าจัดการให้เขานอนโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ห้องพยาบาลหันกลับมากำลังจะพูดว่าโวยวายอะไรกันนักเรียนบาดเจ็บก็ให้ดูที่คลินิกเล็กๆข้างนอกก็พอแล้ว เขาก็เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นแบกคนมาด้วยน้ำตาไหลอาบแก้ม คุณหวาง ทำไมคุณถึงคิดสั้นแบบนี้คะทำไมถึงได้ตกลงมาจากชั้นบนคะฉันรู้ว่าคนที่คุณแอบชอบและยอมทำทุกอย่างให้เขาไม่สนใจคุณแต่คุณก็ไม่ควรทำอะไรหุนหันพลันแล่นแบบนี้สิคะ จากนั้นก็เห็นเจียนเย่อ่อนแอมาก ไม่รู้ว่าขาหักได้อย่างไรเขาสั่นเทาไปพร้อมๆกับพยายามจะขยับตัวพลางพูดว่า คุณอย่ามายุ่งกับผมเลยครับปล่อยให้ผมตายไปเองเถอะครับถ้าไม่ได้อยู่กับเขาแล้วผมจะมีหน้าอยู่ต่อไปได้ยังไง ขณะที่พูด เขาก็ไออย่างรุนแรงราวกับจะหมดสติไปในวินาทีถัดไป คุณหมอ อาการคลั่งรักเหรอ งั้นก็ต้องอยู่ห้องพยาบาลแล้วอาการคลั่งรักเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ